สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเช้าวันนี้นะครับก็เป็น ไข่เจียวนะครับ แล้วก็ อีกเมนูหนึ่งนะครับก็เป็น ไก่ทอดนะครับ แล้วก็ อีกเมนูหนึ่งนะครับก็จะเป็น กระเพรา หมูสับ นะครับ ก็ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ ร้านนี้อร่อยนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ ก็เป็นมื้อเช้า ง่ายๆที่บ้านนะครับ นี่เราก็ตัก ไข่ใส่จานเสร็จแล้วก็เอาไก่ลงไปนะครับ ไก่ทอด2ชิ้นนะครับ แล้วเราก็ตัก กะเพรา หมูสับนะครับ ราดลงไปนะครับ ก็ประมาณ 3-4 ช้อนนะครับ พอตักเสร็จแล้วเราก็ยกไปทานที่โต๊ะ ทานข้าวนะครับ ก็เริ่มตักจากไข่เจียวก่อนนะครับ แล้วก็ กะเพรา หมูสับนะครับ แล้วก็ตักคำที่2นะครับ อันนี้ก็จะเน้น ใบกะเพรานะครับ ไล่หวัดดีนะครับใบกะเพรา กับพริกเผ็ดๆนี่ไล่หวัดดีมากนะครับ แล้วก็ หั่นไก่ให้เป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็ ตัก ทานคู่กับกะเพรานะครับ โดยใช้ช้อนนะครับ ตัดเป็นชิ้นๆนะครับ จะได้ทานง่ายๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจบนะครับ อย่าลืมทานมื้อเช้าด้วยนะครับ ทุกท่านครับ ขอบคุณครับ